สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศนะคะ ได้แนะวิธีการแก้ไขปัญหาเด็กที่ยังอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ค่ะ ว่าไม่ควรยึดติดกับบทเรียนในห้องเรียนมากจนเกินไป แต่ควรที่จะแยกกลุ่มออกมา ให้คุณครูได้ปรับพื้นฐานตัวเด็ก ด้วยแบบฝึกหัดเริ่มแรกทั้งการเขียนและการอ่าน ให้สามารถอ่านออกและเขียนได้ ก่อนที่จะส่งตัวเด็กค่ะ กลับไปร่วมเรียนกับเด็กอื่นๆในชั้นเรียน
ปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในปัจจุบันยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังในระบบการเรียนการสอนของไทยที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศล่าสุดข้อมูลการสำรวจจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ พบเด็กนักเรียนในช่วงระดับประถมศึกษามากกว่า สามหมื่น คนคิดเป็นร้อยละสามสิบของจำนวนนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาทั่วประเทศที่ยังไม่สามารถอ่านหรือเขียนได้ซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนากระบวนการทางความคิดความอ่านของเด็กๆที่ทำให้ไม่สามารถเรียนรู้วิชาอื่นได้ทันเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันส่งผลให้เป็นปัญหาเมื่อเข้าสู่วัยทำงาน ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้เป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนโดยประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจะต้องเป็นปีที่ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศ.ได้ยกตัวอย่างการดำเนินการแก้ไขปัญหาของโรงเรียนห้วยไร่หาดทรายมูลในจังหวัดอำนาจเจริญโดยใช้วิธีแยกตัวเด็กที่มีปัญหาในทุกระดับชั้นออกจากห้องเรียนปกติและให้คุณครูเปลี่ยนการติวเข้มเด็กๆโดยการนำเอาแบบฝึกหัดการพัฒนาก่อนปฐมวัยมาประยุกต์ในรูปแบบของกิจกรรมเป็นเวลาสี่เดือนก่อนส่งกลับเข้าไปเรียนในชั้นเรียนปกติของแต่ละคน โดยพบว่าวิธีดังกล่าวสามารถแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทั้งหมดได้เป็นผลสำเร็จ
ก็จะมีความสัมพันธ์กันระหว่างครูกับศิษย์ อย่างเช่นถ้าเกิดกรณียกตัวอย่างให้ง่ายขึ้นอย่างถ้า โอเน็ต ต่ำก็แสดงว่าส่วนหนึ่งก็มาจากฝีมือครูใช่ไหมครับ โอเน็ต สูงก็มาจากฝีมือครูฉะนั้นคุณภาพศิษย์สะท้อนคุณภาพครู
การอ่านออกเขียนได้เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาตัวเด็กไปจนถึงการเรียนรู้ในระดับชั้นที่สูงขึ้นที่เด็กๆในแต่ละช่วงวัยจะต้องได้รับการพัฒนาตามแต่ละช่วงชั้นที่ต่างกันโดยในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สอง เด็กนักเรียนจะต้องอ่านออกเขียนได้ชั้นป สาม ถึงป สี่ เด็กนักเรียนจะต้องอ่านเขียนได้คล่องขึ้นและในระดับชั้นประถมตอนปลายเด็กนักเรียนต้องสามารถสรุปความได้รู้เรื่องตลอดจนการเขียนที่คล่องแคล่วและเข้าใจในสิ่งที่กำลังเขียนหรืออ่านอยู่
คุณครูต้องเปิดโลกทัศน์นะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสงสัยเราต้องรีบเรียนเทคโนโลยีนะเพื่อว่าตรงนั้นมันก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการเข้าถึงความรู้
อย่างไรก็ตามแบบประเมินต่างๆจากต่างสถาบันหน่วยงานหรือองค์กรเป็นเพียงแค่สิ่งที่ช่วยผลักดันเพื่อการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ควรเริ่มต้นจากสถาบันครอบครัวที่เอาใจใส่บุตรหลานในความดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งการแบ่งเวลา เตรียมวางรากฐานการเรียนตั้งแต่ก่อนเริ่มต้น เปรียบได้กับการปูพื้นฐานความคิด เพื่อให้ตัวเด็กได้เติบโตอย่างมั่นคง และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันได้อย่างเท่าเทียม สัมพันธ์ธัญเจริญถ่ายภาพ อภิจรีเที่ยงธรรม ทีมข่าวสายสังคมททบห้า รายงาน